ตอบคำถามสำหรับ Honda Sonic 125 ลูก 58 ชัก 3 นะครับ ตัวลูกเดิม 58 มิลชักเดิม 47.2 มิล ปริมาตรกระบอกสูบเดิม 124.6 cc อัตราส่วนการอัดเดิม 11 ต่อ 1 ครับ ตัวเบ้าฝาเดิมคำนวณได้ 12.5 cc ใส่ลูกใหม่ขนาด 58 มิลชักใหม่ขนาด 53.2 มิลนะครับ เอามาคำนวณหาปริมาตรกระบอกสูบใหม่ได้ 140.5 cc นะครับ เอามาคำนวณหาอัตราส่วนการอัดใหม่จากเบ้าฝาเดิมจะได้ 12.3 ต่อ 1 ถ้าใช้อัตราส่วนการอัดนี้แนะนำเป็นน้ำมัน E20 นะครับ ส่วนถ้าเกิดต้องการเติมน้ำมัน 91 เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น 9 ต่อ 1 ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ 17.6 cc ถ้าเป็นน้ำมัน 95 เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น 11 ต่อ 1 ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้ 14 cc ถ้าเป็น E20 เลือกอัตราส่วนการอัด 12 ต่อ 1 ควรทำเบ้าฝาสูบรวมให้ได้